ต้องรู้ใช่ไหมว่าธรรมชาติของคนเนี่ยเมื่อลงทุนไปแล้วก็อยากจะได้ทุนคืนด้วยอยากจะได้กำไรที่เราเคยบอกว่าจะให้พอทุกคนมาขอคืนปุ๊บเนี่ยตอนนี้เราเริ่มหมุนไม่ทันละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้เราพยายามจะหาเงินยังไงคะ
คือตอนเนี้ยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือหนูอะอยากขอเวลา
เออ อืม
ได้ให้หนูเนี่ย
ค่ะ
ได้มีวิธีที่จะหาเงินมาใช้หนี้ทุกคนหนูถึงบอกว่าหนูไม่หนี
อา อา
หนูไม่หายและหนูไม่ตายหนูแค่ขอเวลาทุกๆคนให้หนูได้ทำมาหากิน
อา อืม
ให้หนูได้มีวิธีคิด
อืม
ว่าหนูจะไปเอาเงินตรงเนี้ยมาจากไหนอันดับแรกคือการที่ขายของอยู่แล้วการขายของมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยแอปพลิเคชันเนี้ย14 วันมันสามารถถอนเงินได้
ค่ะ
หนูไลฟ์สู้ทุกวัน คนมาปั่นแค่ไหนหนูก็สู้จนที่หนูอะร้องไห้ออกมาเนี่ยหนูสู้สู้ให้ที่สุดสิ่งเดียวที่หนูขอเวลาได้ไหม
อืม
หนูเนี่ยจำแนกเวลาไปแล้วว่าฉันจะคืนให้วันนี้จะคืนให้เท่าไหร่หนูกำหนดตั้งแต่วันที่11ซึ่ง11
อืม อืม
12 13เนี่ยหนูก็จ่ายเขามาแล้วเพราะฉะนั้นหนูขอแค่เวลาให้หนูได้ทำมาหากินให้หนูได้สู้ให้หนูได้ใช้วิธีคิด
ค่ะ เออ
ไปหาเงินทุกอย่างมาเพื่อจะได้ใช้หนี้ทุกๆคน
เดี๋ยว